เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Don't Starve Together Part 3 ซึ่งแผนของคลิปนี้คือเราจะฆ่า Deerclops ซึ่งเป็นบอสประจำฤดูกาลนี้ ซึ่งตามที่เราไปอ่านมาใน Reddit แล้วก็ Wiki นะครับ เขาบอกว่า Deerclops จะเกิดช่วงตอนคืนเป็นพิเศษใช่ไหม แล้วก็ถ้าเราอยู่ใกล้กับสิ่งก่อสร้างเนี่ย จะมีโอกาสมากขึ้นประมาณนั้นแล้วกัน ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปหามันเพราะว่ามันจะมาหาเราเลยถึงที่ อะไรประมาณนั้น ซึ่งเอาว่าคลิปนี้ผมก็ทำการอัปเกรดฐานไปด้วย แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ฐานเริ่มเล็กแล้ว แล้วก็ ยืนอยู่ใกล้พวกสิ่งก่อสร้าง ก็เป็นการเรียกของให้มา ได้ประมาณนั้นแล้วกัน โอเค เอาทุบก่อนแล้วกัน การทุบ
ไอ้ฝูงปลามาเพียบเลย
โอเค กว้างขึ้นหน่อยนึง ไม่หน่อยอ่ะ เยอะพอตัว เอ๊ะ ลองไปเดินสำรวจดูดีกว่า เผื่อมี ได้ลืม thermal stone ทำไมมันเหลืออันเดียวอ่ะ อ๋อมีอันหนึ่งในตัว เอามา3อัน ตาย โอ้ย อ่ะ มาจนพายปุ๊บเย็นแล้ว โอ้ย โอเค ลองเดินตามหารอยเท้าช้างไป เดินตามหาช้างไปด้วยเผื่อมีโอกาสเจอ
อยู่
ระหว่างทางเดินเดินหาช้างอยู่เจอ Deerclops พอดี เจอแบบไม่มีอะไรเตรียมพร้อมด้วยของก็ไม่ได้ฟาร์มเพิ่ม อุปกรณ์สู้ยังเป็นแบบไอ้นี่โง่ๆอยู่เลยเนี่ยหอกโง่ๆประกบแข่งแล้ว ไม่ได้ ต้องรีบวิ่งให้เจอก่อนไปกลางคืน ลาลาลา stick มองมองมองไปไหนนะอ๋อ ลอยไปไหนแล้วล่ะ ลอยมาขึ้นมาข้างบนนี่ อ้าว เฮ้ย หรือเดินผิดทาง ถูกแล้วนี่ อ๋อ เดี๋ยวไม่ใช่ละ เมื่อกี้รอยมันชี้มาด้านบน ไปหาย ไหนล่ะ หายวะนี่ ทำไมรอยเท้าหายอะ มองไม่เห็นเหรอเอ้าอีกแล้วเหรอ ไม่ นั่นล่ะ หาพื้นที่สำรวจเดี๋ยวไปด้าน ไหนดีด้านขวาแล้วถึงด้านขวาจะโผล่แถวๆนี้ ตรงนี้ก็สำรวจไปหน่อยนึงไปตรงไหนที่มันไกลๆตรงไหนมันไกลบ้างเนี่ย จำวงโฮไม่ได้แต่ละที่ เดี๋ยวลง wormhole ด้านล่างนี้แล้วกัน wormhole ด้านล่างเฮ้ยช้างโอเคเริ่มใหม่เปลี่ยนแผนบ่อยเหลือเกิน
ไหนวะนะ
เมื่อกี้ตามหาช้างแล้วก็ลืม thermal stone อีกแล้วสวย ไป ต้องได้เอาจริงช้างซีซั่นเนี้ย
เอาไม่ได้ใช่ไหม
เอาให้ได้เอามาให้ได้ยังไงมันก็ต้องตายเอาเนี้ย
แล้วจะเอามาทำไมอะตอนเนี้ย
เอางวงไงมันได้เนื้อใหญ่ด้วย อย่างน้อยได้เนื้อใหญ่ก็ได้งวงมาทำชุด นาว เคดีทำเคดีดี ไม่จะแค่ไปเดินเล่นเฉยใจเย็น โอ้ยมาเดินเล่นเฉย อย่าโอ้ยโอ้โหตีโคตรแล้วโอ้ ไม่ให้โอ้ยแรง เดี๋ยวประค่าให้หมดเลย ครับ ไหนเอ่ย โอเคลอย อันนี้ แล้วไอ้อะไรนะ กระถางไอ้เนี่ยกระถางดอกกุหลาบมันเริ่มเดินแค่บ้านเราขึ้นเรื่อยๆเลยนะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตามเราเองไอ้ตัวนั้นน่ะ
จะแกะแพะแกะเรียกว่าแกะได้ไหมเนี่ยอุ้ยมันปล่อยน้ำมันเนือกมันปล่อยน้ำมันเนือก มัม อุ้ยออกไงวะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยมันปล่อยน้ำมันเนือกได้
บอกเลยว่าบ๊ายบาย
เฮ้ยมันช้างวะนี่ เฮ้ยมันช้างวะไม่ใช่ช้างอ่ะ แต่มันปล่อยน้ำมันเหนือกได้ มันวิ่งเหมือนช้างเลยมันวิ่งหนีเหมือนช้างเลย เฮ้ยเอ็งเป็นแพทใหม่เหรอ ตัวใหม่เหรอ ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยมันตัวบ้าอะไรเนี่ย มันมาแทนช้างปะวะ
มันอาจจะมานานมากแล้วก็ได้
มันเหมือนมาแทนช้างเลยเว้ย ไม่เคยเห็นตัวนี้เลย ก็ดูอัปเดตบ่อยนะพลาดอัปเดตแพทไหนปะวะ ตามมันมันปล่อยแบบเหมือนแบบขี้มูกใส่เราแล้วก็แบบยินแล้วก็ยินแข็ง เราจะล่อเข้าขอบแมปเราไม่มีอาวุธไกลด้วยมาแล้ว
ครั้งหน้าหนาวเปล่า
เออช้างหน้าหนาว ไม่มีอาวุธไกลต้องล่อมันเข้าขอบแมปอย่างเดียวเลย ตายซะ เนี่ยมันเล่นเหมือนช้างเลยเว้ยมันจะวิ่งมามองหน้าเราวิ่งหนีแล้วก็มองหน้าเราแล้วก็วิ่งต่อเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ย
ไหนวะนะ
ขี้โกงแล้ว โห
อย่าบอกโดนไต่อีกรอบนะ
โคตรไอ้นี่เลย เด็กที่นี่มันเล่นลิ้นมันเล่นลิ้น
ให้เตรียมที่ชุบเลยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกิดใหม่ได้ เฮ้ยมันเล่นลิ้นมันปล่อยขี้มูกแล้วมันเขาวิ่งมาตีเว้ยออฟโอ้ออฟตามมาหน่อยออฟตามมาหน่อย
ตามไปไหน
เนี่ยใน map เนี่ยเปิดอันนี้ไม่อยู่มีไอ้ Google GPS ไว้อยู่ เนี่ยมันปล่อยน้ำมันเนื้อใส่เว้ยแล้วมันก็วิ่งมาตีเนี่ย
ไหน
โคตรเจ๋งเลย เร็ว ต้องการทีม
อ่ามาแล้ว
เมื่อกี้อาบิเกลมันไปตีทอเบอร์ด้วยนี่ตัวนี้มันเชฟขนได้ปะ เชฟไม่ได้ เอาแทงให้หน่อยดิ
ต้องทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอดับชุดก่อน
ให้เราทำอะไร
ช่วยกันตีไง เฮ้ยเนี่ยดูออฟไปตีมันออฟกูตายนี่ไง ดูความเด็กเขี้ยวมัน เห็นปะ
อุ๊ย
เห็นปะ
แล้วออกไง
เดินซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลย อ๋อให้เพื่อนไปช่วยได้ กดช่วยเพื่อนได้
แล้วก็ตีไม่แรงเท่าไหร่โอ้แต่ไอเนี่ย
ใช่มันน่ารำคาญเว้ย เนี่ยออกได้เราต้องวิ่งมาแตะกันเว้ย
โอ้ย
เห็นปะเห็นปะ เราวิ่งมาแตะกัน แล้วมันก็จะวิ่งกลับไป ต้องเล่นมันแล้วล่ะ
หลบไม่ได้เลยนะ
เล่นมันเล่นมัน โอ้ตี
เอาเลยถ้ามันเล็งใครอยู่อีกคนหนึ่งก็ตี
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ตีกูยัดใส่มันก็ไม่มันกระจอกมากเลยนะมันแค่แบบเนี้ยดูเนี่ยมันก็จะนิสัยเงี้ยมันจะวิ่งหนี
โอ้ย
ออฟแกะออฟแกะหน่อย
ออกมาตีกับนกมันตีกับนก
ดู มันเด็กเชี่ยว
มันถูกนกฆ่าแน่ มันถูกนกฆ่าแน่
ดูความเด็กเชี่ยวเฮ้ย
โอ้ยนกฆ่า
เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้จอสั่น จอสั่น
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า
โอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ยนกเหลือ70เอานกก่อนเอานกให้ตายเออนั่นแหละสวยแต่มาตายแล้ว
เก็บของเก็บของ
ผมเก็บของแล้วหนีเลย หนีไหนอะ
นี่วู มีได้ด้วยโอ้
มีน้ำอะไรไม่รู้
เฮ้ย
อะไรคือจอสั่นนะบอสมาเหรอ
บอสมามันมีตัวเดินแถวนี้มันเดินแถวนี้เว้ย เอาละ พี่น้อง ต้องกลับไปบ้านเราเว้ยแล้วก็ตัดให้ทรีการ์ดออกมาแล้วก็ให้ทรีการ์ดช่วยเรา
เราต้องล่อมันไปใช่ไหมบอส
ถ้าถือว่าทางออก เราต้องหาให้เจอก่อนว่าบอสอยู่ไหนเราค่อยวิ่งหนีออกไป ใน map ก็ไม่เห็นนะใน map ไม่โชว์ไม่มี โอ้จีเอสไม่แจ๋วหรอเฮ้ยเนี่ยอยู่ใกล้ได้แหละมันจะเดินแบบดุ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 บอยู่เลยนะ
ไม่สั่นแล้วอะเดินแถวไหนวะ
รอก่อนไหม รอก่อนไหม
รออะไรอะ
รอก่อนเลยรอบอสมา เฮ้ยรอเช้าแล้วค่อยเดินสำรวจ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยแถวแถวนี้สั่นใหญ่
ใช่
แถวข้างบนน่ะ
สั่นซีดมันสั่นซีด
สั่นเยอะ ขวาวะขวาวะ
มันสั่นซีด ซีดมันสั่นนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงกลับบ้าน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 ไม่ไหวไม่ไหวไอ้ไปเกียวไม่ไหว
ตีโคตรแรง
เรายังไม่ไหวเรายังไม่ไหว
กลับบ้านแต่เรายังไม่มีต้นไม้นะ
เอ้ยหนีวิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็ววิ่งตามทางวิ่งตามทาง
ที่การเรายังไม่
เอ้ย
มีกาดเลยไม่มีนะ ตัดมามันยังไม่ออกสักตัวเลยอะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้วเราค่อยไปกลับไปเรียกมัน แล้วมันตามเราตู่เราไม่อยู่เลยตามตู่เราไม่อยู่เลย วิ่งไป
ไม่อันนี้ตันอันนี้ตัน
หรือเอาแถวนี้เลยวะหรือปล่อยแถวนี้เลยวะมันเราตีได้นะมันตีสองทีวิ่งออกทีนึง
ขวาขวา
เรามาทุบพื้น
ตีไหมตีสองที
มันตีมันเรามาตีต้นไม้เรามาตีต้นไม้ โอ้โหตีโคตรไกล
อะไรวะ
ตีโคตรไกลบ้าไปแล้วเอาจุดไฟเอาจุดไฟเอาจุดไฟ อย่างน้อยเราตายจะได้ respawn ได้ เนี่ยวิธี
แคมไฟไหมได้เดี๋ยวจุดให้
ได้แล้วอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งอยู่นี่
โอเค เดี๋ยวขอ มันไล่มาแล้วเรามันไล่เรา
ล่อให้บนแถวป่าวะ เผามันได้ปะ
เราต้องรออ้าวเอาพีกูแตกเลยดูทุบทีเดียว
เผามันให้มันเดินผ่านไฟได้ปะ
เดี๋ยวขอหาที่จุด drop Chester ก่อน Chester จะได้ไอ้นี่ จะได้ไม่ตาย ตอนนี้นะ มันทำลายสิ่งก่อสร้างได้อะ เนี่ย
มันตีแบบ AOE ไหมอะ
AOE เนี่ยตอนทุบมันจะ AOE
AOE รอบตัวปะ
ด้านหน้า ต้องตีสองทีแล้ววิ่งออกตีสองทีแล้ววิ่งออกตอนมันทุบอะ
ไม่สองทีไม่ได้
สองทีแล้วก็ตี
อุ้ยโดนโอ้ย มันก็ไม่ไกลอย่างที่คิดนะ
ใช่มันใกล้แต่ว่ามันเจ็บ ตีไม่โดน โอ้ยอย่าบัง ให้มันเหยียบต้นไม้ได้อยู่ ลุ้น tree guard โผล่มาถ้า tree guard โผล่ก็ได้ตัวแทง เป็นปุ๋ยเลย
จบ กลายเป็น R2D2 แล้ว
มาดูดิชู เฮ้ยเดินไปไหนอะกลับมา come back
ฆ่าคนครบโควต้าเปล่าเดินหนีละ
หนึ่งสอง เดินหนีเอ้ยได้อยู่ หลอกวะหลอกวะ ปุ๊บปุ๊บ ทุบ หนึ่งสองวิ่งหนี ทุบ
ก็ไม่ได้โหดอย่างที่คิด
สเต็ปหลอกปะไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอก หลบทุบแล้วก็มันจะเดินตามหนึ่งสองวิ่งหนี ทุบแล้วก็วิ่งไปหลอกปะไม่หลอกไม่มีจังหวะหลอกโอเค ปุ๊บ หนึ่งสองวิ่งหนี ปุ๊บมันจะเดินตามหนึ่งสองวิ่งหนี จะเดินตามตีได้สองทีหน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 ี อ้าวเฮียตายเอ้ยเก็บ
ตายเฉย
โอ้ไม่มัม stop พยายามจุดไฟให้มันสว่างตลอดออฟพยายามจุดไฟให้มันสว่างตลอด เดี๋ยวเราไม่มีที่เกิด
ระวังแคมป์ไฟตามทางอยู่
แล้วหนึ่งสองที
ไปเอาของเขาคืนมาก่อน
หนึ่ง เฮ้ยจังหวะพลาดจังหวะพลาดโอ้โอ้เหลือสี่ หนึ่งสองแล้วไม่ใช่อะไรเว้ยถ้าเรายิงสู้นานอ่ะเราใจนี่เสียค่าสติลงไปเรื่อยๆ
ไอ้หมวกเราแตกแล้วเนี่ย
ไม่กดผิดไปเผยหยิบมา
เรียบร้อย
ผิดอย่างผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้อยู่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 ข้างบนข้างบน
ไปไหนแล้วอะ มันจะมืดแล้วแล้วหมวกก็ไปแล้ว
ถ้ากอแตกครับกอใหม่นะเอ้ยไปไหนแล้วอ่ะเอาอยู่นี่มันอยู่บนโหเดินโคตรเร็วเลยอะ เดินเร็วมาก เลือดเต็มยังอ่ะโอเคได้อยู่ได้อยู่
ยังเลือดได้แค่นี้แหละ
ไม่ถึงเลือดบอสกลัวมัน regen เรียกเอาไปเกียวมา
ใช้ไฟเผาได้ไหม
ไม่รู้ เราไว้นี่ได้อยู่ถ้าแคมป์ไฟตามทางไปเลย
โอ้ยสติลดภาพเบลอ
โอเคตามทางไฟครับเล่นเลย เดี๋ยวรอก่อน
เอ๊ะจะหมดวะ
ปุ๊บปุ๊บ หนึ่งสองวิ่งหนี
นี่ไงจุดไฟอุ้ย โดนเฉย
โอ้มันเอลีสองท่า อู้โดนไฟโดนไฟ
แสดงว่าไฟเผาไม่ work ต้องหา
ต้องสลับกันไว้ถ้าเพื่อนจะตายอ่ะ
โอ้ตาย
หนึ่งสองนี่
ไอ้เกิดแคมป์ไฟนี่ก็โกงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่หรอแล้วเครื่องโก มาแล้วจบเลยเว้ย พวกเขาสะดวก ดีนะมันไม่มีจังหวะหลอกถ้าเป็นอันเก่าๆจะมีจังหวะหลอกแบบเราวิ่งไปตีมันจะทุบรถสวนเลยเว้ยมันสวนเลยแบบเนี่ยก็ปุ๊บมันจะ auto อะไรทีหนึ่ง
แล้วยัง
ได้อยู่ได้อยู่2,000ละ2,000ละ
เราสังเกตว่าพอเราเข้าไปปุ๊บ มันตีโดนตลอดเลย
อุ้ยเริ่มมีเห็บมาช่วยแล้วชิบหายแล้ว
อะไรมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้อะไร
มันมีเห็บโอ้
ว่า
เฮ้ยอุกกาบาต
อะไรมันตกมาจากฟ้า
meteor meteor รู้อย่างเดียวอย่าตกใส่บ้าน
เกิดปุ๊บตาย
อ๋อ
<chuckles>
พี่ อยาก เอาใหม่เอาใหม่ รอจังหวะมันตีออฟรอจังหวะมันตีแล้วค่อยวิ่งเข้าไปนี่วิ่งเข้าไปตีสองที
แค่ซ้ายขวานะเดินให้ซ้ายขวานะ
สองทีสองที เออสองทีแล้ววิ่งออก เราตีได้ทีเดียวอ่ะคนวิ่งตามวิ่งตีได้ทีเดียว เฮ้ยอาวุธแตกอาวุธแตก มือตาไม่ แปล อาวุธแตกโอ้ยตายไม่หยุดเลย มันต้องมีคนหนึ่งถืออาวุธไกลระหว่างเนี้ย เรื่องทำหอกก่อนทำหอกก่อน โอเคเดี๋ยวทำชุดไอ้นี่ด้วย
เหลือ 2,000 แล้วนะหายไปครึ่งหลอดแล้ว
อ๋อครึ่งทางแต่เราก็ตายไป10ตัวมัน
แต่สติเราก็จะหมดแล้วเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเราตายเราก็แค่สติขึ้นใหม่แล้วเราค่อยกลับไปนอนเต็นท์กัน บ้านแสนสุขของเรา มันเดินขนาดนี้ชีวิตกาดไม่โผล่ได้ไงถามจริง โอเค
โอ้
แสงไฟอยู่ข้าง
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
แล้วมันตีทีละ50เกมกูโดน2ทีระเบิดเลย โอเค โคตรเกลียดจอสั่นจะอ้วก
เล่นซิกอะ
มันสั่นแบบ สั่นแรงมาก ตีมันสั่นไม่แรงแต่แบบตอนมันไอเนี่ยตอนมันเดินอ่ะโอ้โห สองทีสองทีคนตามทีเดียวพอ เอาให้โดนทีเดียวแล้วค่อยวิ่ง มาตามเรามาตามเรามาตามเรา เดี๋ยว
โดนเฉย
มันรอบตัว โอ้ย ถ้าครับกรอบไว้ก็ได้อยู่ทนได้2ฮิต
พังแล้วไม่เหลืออุปกรณ์คราฟแล้ว
ผมไม่เก็บอุปกรณ์เลย
เอหญ้าเอ้ยได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึงเอากรอบเพิ่มก่อน
1,400 1,400 1,400 1,400 เฮ้ยโอ้ยวันนี้จันทร์เต็มดวงพอดีได้อยู่ได้อยู่
เพิ่งสังเกตว่าจะเต็มดวง
ใช่ ตีกับบอสแล้วเราวิ่งอยู่ในแคมป์ไฟอย่างเดียวไงเราเลยไม่รู้ เสี่ยงไหมล่ะเสี่ยงจุดไฟใส่ไหมล่ะ เผื่อตายเร็วขึ้น
ไม่จุดไฟมันช้ากว่าตีแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ยโดนเห็บกัดโดนเห็บกัดโดนเห็บกัด
ต้องไปเลย
ไอเห็บอย่ากัดโดนเห็บกัดจะตายแล้ว มันยากตรงไอโดนไอเห็บกัดนี่แหละ โอ้ยอย่ามายุ่งไอเห็บโอ้ my god
โดนว่ะ
โอ้ my god ก็แตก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 
เอ้าตีเห็บเฉย
อย่ามายุ่ง
โอ้ยเห็บ
โอ้กูตายเหรอตาย reset ค่าสมอง ไม่งั้นโดนเห็บแบบเรื่อยๆไม่ไหว
800 แล้วเลือดเหลือ800แล้วแต่ โกงจริงเกิดใหม่เนี่ย
แคมไฟแคมไฟแคมไฟมาแคมไฟ แคมไฟ หมามา หมา เอาไปโอเค ออฟเดี๋ยวคืนหมวกให้ออฟเอาหมวกไปใส่
ไหน
อันนึงแหละมันเซฟบอลแล้วแหละโอเคมา ใครเปิดเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
อะไรปะนะ
Hello, motherfucker. เฮ้ยหมา มา
หมามันว่ายน้ำมา
มา
โอ้ยแค่บอสยังไม่ลำบากพออีกเหร
โอ้ย อะไร
อ
Stop it อ๋อ เฮ้ยวุ่นวายยังวะ
โอ้ยแล้วมันเยอะจังวะเนี่ย
โคตรเยอะไม่มีจังหวะเรียกบิเกลด้วยชิบหายแล้ว อย่า ทำฉัน
บอส summon ลูกน้องเหรอ
เดินเดินเดินล่อให้มันเหยียบต้นไม้ดิ โอ้โหแล้วอย่างเยอะ แล้วอย่างเยอะ ช่วยด้วย
อะไรวะเนี่ยอีเวนต์หมามาเหรอ
ช่วยด้วย
ตายสามแล้วหมาตายสาม
ด้วยออฟช่วยด้วย
ด้วยไรเออเดี๋ยวรอให้ไปเรียกอาบิเกลมา
ก็แตกก็แตกก็แตก เรียกไม่ได้แบบไล่กัดไม่อยู่เลย
เดี๋ยวรอให้ เออเนี่ยตายแล้ว
อบิเกล ตีมันอบิเกลมันต้องมีจังหวะแบบให้อบิเกลตีอีก โอเคอบิเกลสวยได้อยู่ได้อยู่ ตาย ตายเฟี้ยวมากเจ๋วมากนะ ตัวเลือดร้อยนะฮะ ห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกินเลือดร้อยนะฮะ ไหนบอสอะบอสที่เคยอยู่บน
เนี่ยตีเราอยู่
1 2วิ่ง1 2 วิ่ง
700 แล้ว700แล้ว
1 2วิ่ง1 2วิ่ง
ก็โอ้ตาย
1 2วิ่ง1 2วิ่ง โอ้ยโอ้โห ไม่พ้นเลย กลับมา เดี๋ยวชีพอีกครั้งตายเท่าไหร่แล้วเนี่ย สุดดูจำนวนศพข้างๆ โอเคมาใหม่
ไม่มีติดวาวแคมป์ไฟน่าจะได้ reset โลกแล้วตอนนี้
มาใหม่1 2 2วิ่ง
จริงๆเราอยู่ทิศเดียวกันแล้วเราก็
ป้าใช่อยู่ที่เดียวกัน
<laughs> แม่งเอ้ย
ไม่ได้ขาดคำเลย Damn boy โอ้ทำไมมัน
เผามาเลยไหมแล้วเดินหนี
ไปเกลเลือด40อะลุยเลยลูก แล้วก็แตกกลัวเลย ตาย มึงเกิดมาไปเกลฉัน หรือ
อะไร
มันเข้าเลชโหมดวะมันตีไกลวะ
ไม่ไกล
เหมือนเดิม ก็เดิมด้วยวะ เราแค่วิ่งช้าเอง ผิดที่เราวิ่งช้า โอ้ยนี่ไง นี่ไง ผิดที่วิ่งช้าผิดที่ฉันเอง เรื่อยๆลูปนรก โอ้ย ประมาณ200อีกนิดเดียว170นิดเดียว
เซฟ
ตีไม่โดนตีให้มันตายไปตีให้มันตายไปเลยเอ้ยนิดเดียวออฟนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ลาด ต้องเก็บอะไรบ้าง
เก็บทุกอย่างจะมีบูปินมีจะมีลูกตามันอยู่อะได้มาอันนึงอะรู้สึกเอาไปทำหมวกได้ แล้วก็เอาหมวกไป
เต็ม
อ๋อ
เก็บบูปินไม่ได้
ลูกตาอยู่ไหน
ลูกตาอยู่เรา
โอเคเก็บของที่มันจำเป็นทุกอย่างเก็บไม้เก็บไม้ทรัพยากรฟรี
เก็บแล้ว
เก็บไม้เก็บไม้ทรัพยากรฟรี
เอานะเห็นวิญญาณแล้วอะสมองเหลือ30แล้ว
แล้วจะวิญญาณต่อไง มันบ้าอะไรกัน ทรัพยากรฟรีทรัพยากรฟรี แค่เดินมาหาช้างเลยนะ
ไอ้บอสเฉย
ไม่ใช่ช้างด้วยเดินมาเจอแกะ ผู้รู้มันเปลี่ยนแกะแล้ว กี่ตัวเลยดู ที่นี่เคยมีคนตายมาก่อน
เนี่ยมีไข่นกด้วยไข่นกฟรีแต่กระเป๋าเต็ม
กลับเรา เฮ้ยดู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 มันเดินตามมันเดินตาม มันเดินโคตรเร็วเลยเว้ย นี่นี่นี่ ดูดูดู
ไหน
ดูดูมันเดินดูมันเดินมา เผาแม่ง เฮ้ยเผาไม่ได้ด้วย ไปนอน ลาก่อนคืนนี้ฉันนอนเอ้ยจุดกดผิดกดผิด
ดับไม่ได้โอ้โหบ้าน ไม้บ้านไม้
เฮ้ยกดผิดกดผิดเฮ้ยออฟกดดับไฟที่อย่างกดดับไฟอันอื่นกดดับไฟ
ก็ตายโดนวิญญาณฆ่า
ชิบหายแล้วกดผิด เจอออฟกดดับไฟออฟกดดับไฟ
โอ้
เอ้ยโยกดผิดแม่งเอ้ยถือแคมป์ไฟจะไปนอนแม่งจุดไฟเฉย โอ้ยลืมครับไอ้นี่ลืมครับไอ้ ดับไฟ
เรียบร้อยไปแล้วอันหนึ่งเต็นท์
ไม่
ไม่มีเต็นท์นอนแล้ว
เอาล่ะสำหรับ part ที่3ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สำหรับความวุ่นวายในคลิปนี้ตอนแรกคิดว่าแบบจะไม่เจอเดียคอบแล้วก็จะแบบไม่เจอช้างแล้วนึกว่าจะเหงาท้ายมันก็เจอ ไม่ใช่ช้างด้วยเจอแกะแล้วอยู่ดีก็เจอบอสแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นัวเนียเต็มหมดเลย เป็นที่คลิปที่แสนวุ่นวายสักคลิปหนึ่งแล้วกันฤดูหนาวมันโคตรจะวุ่นวายเลย เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับบาย